นั่นแหละ ถ้าคุณศึกษาสิ่งเหล่านี้ คุณจะเข้าใจว่าคนที่สร้างสิ่งเหล่านี้เขาเป็นยังไงนะคะ ในส่วนตัวอาจารย์นะ อาจารย์จะบอกเลย กฎเอกภพ กฎจักรวาลต่างๆ นั่นคือบุคลิก นิสัยใจคอของซอส มนุษย์ที่เป็น human being ทำไมเราถึงส่งฮิวกัน ที่เราเคยเรียนรู้มาว่าฮิวใช่ไหมบทสวดฮิวหรือว่าส่งฮิวคลื่นฮิวเงี้ย มันมาจากคำนี้ human being เราอะเป็น being ที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ human นะคะ Source คือมีบุคลิก มีการเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นเหมือนเรา เป็นเหมือนเรา อารมณ์ มีอารมณ์ มีปัญญา มีเจตจำนง สามแบบ อันนี้คือเป็นบุคลิกของซอสเบื้องต้นนะคะ ซอสเหมือนเรา ซอสมีอารมณ์ค่ะ ซอสมีปัญญา ซอสมีเจตจำนง หรือ willing นะคะ มีความมุ่งหมายบางอย่าง และการที่ซอสนะคะ ถอดตัวเองจากความว่างเปล่า ถอดออกมาจากสิ่งนั้นได้ยังไง มีความรู้สึกไงคุณ มีอารมณ์ไง อารมณ์ ปัญญา เจตจำนง มีความรู้สึก มีความรู้สึกอะอาจารย์เอา วันนี้อาจารย์อาจจะพูดได้ไม่หมด เพราะอาจารย์น่าจะพูดได้เป็นร้อยคลิปเลยอะเรื่องซอสเนี่ย อาจารย์มาตรงนี้ก่อนนะ อารมณ์ของซอส อารมณ์ของซอสก็คือความรู้สึก เรามีความรู้สึกมาจากอะไรอะอันนี้อาจารย์สอนลึกนะ ทุกคนมีความรู้สึกถูกไหมคะ ทุกคนรู้ว่าเรามีความรู้สึก เรามีความรู้สึกจากอะไร จากหัวใจเราไงทุกคน จริงไหม คุณมีหัวใจ คุณเลยมีความรู้สึก ถ้าทุกคนคิดว่าจริงกดหัวใจมาให้อาจารย์ด้วยนะคะ ถ้าคุณน่ะ ใครก็ตามที่เขาบอกว่า ไร้อารมณ์ เฉยชาเย็นชาเพราะอะไร เพราะอะไรคะ เขาไม่มีความรู้สึก เขาไม่มีหัวใจใช่ไหม เพราะเขาไม่มีหัวใจไง เขาก็เลยไม่มีความรู้สึก มีหัวใจไง เลยมีความรู้สึก ถ้าคนที่ไม่มีหัวใจ คนที่ไม่มีความรู้สึก คนเย็นชา ก็คือคนไม่มีหัวใจไง เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าอารมณ์หรือความรู้สึกอ่ะ มันมาจากหัวใจ เพราะฉะนั้นอันดับแรก ซอสคือพลังงานต้นกำเนิดที่มีหัวใจในนี้ ซอสคือพลังงานต้นกำเนิดที่มีหัวใจ ไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า